สวัสดีครับทุกคน มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเผาให้ดูตอนค่ำๆนะครับ เพื่อที่ว่า อพอมืดไปสักนิดก็มันจะได้เห็นแสงไฟชัดๆนะครับ ก็อาจจะเป็น เตาสุดท้ายนะครับตัวนี้เพราะว่าไม้หมดแล้วครับ มีแต่เปลือกนะครับนั่นนะเพราะว่าไม้ทิ้งไว้นานมากตัวนี้เกือบ เกือบเป็นปีนะครับ <laughs> ตั้งแต่ น่าจะเกือบเป็นปีเพราะว่า ก่อนฝนเมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้จนจะฝนอีกแล้ว <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้เผาสักที ไม่มีเวลา โอเคครับนี่ครับที่เผาไป เมื่อ เมื่อเตาก่อนนะครับที่ทำคลิปนะครับ ได้เยอะนะครับเนี่ย บรรจุถุงไปเนี่ยถ้าถุงขนาดนั้นน่ะ ถุงขนาดอาหารสัตว์นั้นนะครับ มันได้ไม่น้อยนะครับมันได้ สามนะครับเนี่ยมันได้ถึงสามนะครับแน่นๆด้วยนะครับไม่ใช่แบบหลวมๆนะครับ เพราะว่า มันเป็นท่อนครึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ ในรอบหนึ่งแล้วก็การจุดไฟที่มันติดง่ายก็คือติดง่ายแล้วก็ เป็นถ่านหมดอย่างนี้ก็คือ ไม่เสียเวลานะครับใช้น้ำมันแค่ ไม่ถึงลิตรนะครับก็โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวจะเผาให้ดูนะครับตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณสัก หกโมงแล้วครับหกโมงแล้ว หกโมงแล้วก็เดี๋ยวจะเผาให้ดู ตอนกลางคืนนะครับเนี่ยผมใส่ไว้เมื่อเช้านี้นะครับ เต็มคาราเบลเลยนะครับสูตรแบบว่า ความถังเอ้ยความฝาถังแบบนี้นะครับ สามารถใส่ให้จนเต็ม ถึงขอบได้เลยนะครับ เพราะว่า มันไม่ติดขอบ ถ้าเป็นแบบ รัดเข็มขัดแบบเหมือน เหมือนที่ เดิมๆที่ เขาใช้แบบเผากันแบบนั้นก็คือ ไม่สามารถใส่ได้เต็มขนาดนี้นะครับเพราะว่าฝามันจะ อยู่ต่ำ ฝาเวลาปิดไปมันจะอยู่ต่ำประมาณนี้เพราะว่าใส่ฟืนก็ต้องอยู่ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะจะติดเนี่ย ไอ้ที่โผล่มาอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆก็ติดฝาได้นะครับแต่ตัวนี้ไม่ติดนะครับสามารถใส่ถึงเต็มได้เลย เต็มขอบถังได้เลย โอเคนะครับเดี๋ยว มาจุดไฟเลยนะครับ มาดูเขาว่ามันจะติดไฟ ภายในกี่นาทีนะครับ แล้วก็ มันก็จะ มืดพอดีก็จะได้เห็นแบบว่าเออแสงไฟชัดๆหน่อยนะครับ โอเคครับผม วิธีจุดไฟก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ เอาผ้า ขี้ริ้วนะครับมาแช่น้ำมันไว้ ตัดเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากอันนี้ผมมีถุงมืออยู่แล้ว ถุงมือที่ผมใช้ทำงานก็เอามาแช่ไว้นะครับ ก็เอามาใส่ใน กล่องน้ำมันนะครับ ยังไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับใส่แต่ผ้าไปก่อนนะ ใส่ ด้านหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงกลาง ตรงกลางชิ้นหนึ่ง อันนี้แบบไม่ต้องใช้พัดลมอะไรเลยนะครับ อยู่ตามป่าตามเขาแล้วโอเคเลยสูตรนี้ แล้วก็ด้านท้ายอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จุดไฟเลยนะครับ จุดไฟผมก็ใช้ เป็นยาง ยางจักรยานเก่านะครับยางจักรยานที่ไม่ใช้แล้วก็เอามาตัดเป็นท่อนๆนะครับเพราะว่ามันติดไฟดี ผมว่ามันโอเคอยู่ติดไฟดี ติดไฟเร็วด้วย โอเคครับ จุดเลย จุดเสร็จก็ไปวางเลยนะครับ วางบนผ้าเลย นี่ก็ ชิ้นหนึ่ง ก็วางบนผ้าเลยครับตรงกลาง แล้วก็วาง ผ้าด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนี้ สำคัญนะครับต้องต้องมีนะครับแล้วก็ต้องเติมตัวนี้ตลอดตราบที่เรายัง จุดไฟล่ออยู่ถ้าไฟมันมันเบาเราต้องเอา ผ้าที่ชุบน้ำมันอยู่นะครับเอามาวางตรงนี้ตรงด้านท้ายเนี่ยเพราะว่าไฟจากข้างหลังเนี่ยมันจะดูดเข้าไปข้างหน้านี่แรงมาก โอเคนะครับเมื่อมันติดได้ประมาณนี้แล้ว ก็ ยกใส่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นท่อห้านะครับ ตัวกล่องตอง L ตัวนี้นะครับมันจะเป็นท่อห้านะครับ ผมเอากล่องสี่มาทำเป็นกล่องจุดไฟเลยนะครับ ถ้าเป็นท่อสี่ก็ต้อง ต้องพากล่องให้มันเล็กลง กว่านี้จะเอาท่อสามก็ได้นะครับแต่ไฟมันจะน้อยไฟมันจะไม่แรง เสร็จแล้วก็ ดันเข้าไปเลยนะครับ ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ อ่าพอดันเข้าไปสุดปุ๊บ ไฟจะดูดเข้าทันทีเลยครับ เสียงจะเปลี่ยนทันที ช่องตัวนี้สำคัญนะครับช่องตัวนี้ ยิ่งเล็กยิ่งแรงนะครับ ช่องยิ่งเล็กไฟยิ่งแรงนะครับ ไม่ใช่ว่า ยิ่งใหญ่ไฟยิ่งแรงครับไม่ใช่นะครับไฟยิ่งเล็กช่องยิ่งเล็กไฟยิ่งแรงนะครับ สักพักหนึ่งนะครับให้มันติด ให้ไฟมันติดให้ติดผ้าในกล่องน้ำมันนี้ให้มันให้เต็มๆก่อนครับเต็มๆสักพักหนึ่งค่อยเติมน้ำมันลงนะครับ ค่อยค่อยอ่าค่อยหยอดน้ำมันลง ถ้าใครมีกระป๋องที่หยอดน้ำมันก็ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งใส่นะครับ ให้ไฟมันมันโหมสักพักหนึ่งก่อน พอไฟมันโหมเต็มนี้ได้เสร็จแล้วก็ ก็เอากล่องเอาเอาเอาไอ้กระป๋องน้ำมันมาวางเลยครับแล้วก็เปิดรินเบาๆ ให้มันไหลลงเบาๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า มันจะติดตอน อ่าประมาณกี่นาทีครับ เตามันถึงจะคายแก๊สแล้วก็ติดไฟให้เรา ในครั้งแรก ครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ก็จุดไปได้ประมาณห้านาทีนะครับไฟก็ โอเคครับไฟเริ่ม เต็มแล้วครับทีนี้เราก็ มาเทน้ำมันเลยนะครับผมจะใช้น้ำมัน ในกระป๋องนี้ก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับไม่ถึงลิตรนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ถือว่าน้อยมาก ถ้ากระป๋องนี้ ทำให้เตาติดไฟได้ ศูนย์จุดเจ็ด นี้ได้ก็คือ จบเลยครับสูตรนี้ เอาไปใช้กันเลย ศูนย์จุดเจ็ด ไม่เต็มด้วยนะครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์จุดหก เนี่ยครับ ไม่เต็มครับ น้อย ก็คือ ศูนย์จุดหก ก็คือครึ่งลิตรนิดๆโอเคนะครับเติมไปเลยนะครับเติมไปเลย ค่อยๆรินลงไปนะครับ เทจวดลงไปเดี๋ยวไฟมันจะเบาไฟมันจะ drop ค่อยๆเทลงไปนะครับเทสักครึ่งครึ่งกระป๋อง พอเราเทไปได้สักพัก พอไฟมันเริ่มลามติดน้ำมันทีนี้ไฟมันจะแรงมากครับนี้ โอเคครับเทไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อน ป๋องนี้ก็คือประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับไม่ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เพราะว่ามันไม่เต็ม โอเคครับ เริ่มจุดตอนประมาณ หกโมงสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะติดไฟ ในประมาณกี่นาทีมันถึงจะติดไฟนะครับ ไฟมันเริ่มเริ่มแลบแล้วครับ <laughs> อันนี้อันนี้คือประมาณอ่า ประมาณห้านาทีนะครับเนี่ยประมาณห้านาทีไฟเริ่มเริ่มแลบแล้วครับเริ่มพุ่งแล้ว เร็วไหมครับ ก็เร็วอ่ะ <laughs> เนี่ยครับดูครับ เนี่ย ถ้าไฟขึ้นสูงขนาดนี้นะครับไฟขึ้นปล่องขนาดนี้ สี่สิบนาทีผมว่าติดนะ ผมว่า เตาติดใน step แรกแน่นอนเลยครับ ก็ คอยมาดูกันเอาครับเพราะว่าตอนนี้ผมจุดตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเพราะว่าจะให้ จะให้เห็นแสงที่มันชัดนะแสงไฟที่มันชัดนะครับ อันนี้คือประมาณ ห้าหก นาทีนะครับ ล่อไฟไปได้ ห้าหก นาทีนะครับ ไฟขึ้นปล่องขนาดนี้นี่ ไม่ แป๊บเดียวอะ ปัญหาเรื่องควันนะครับเดี๋ยว ผมก็จะเอาอ่า ปี๊บที่เป็น คอนโดนะครับมาใส่ เมื่อใส่ปี๊บตัวนี้ปี๊บดักควันนะครับ เมื่อใส่ปี๊บตัวนี้เข้าไปมันจะช่วยให้ไฟดูดแรงขึ้นนะครับแล้วก็คือมันจะดักควันไปด้วยในตัวนะครับโอเค ไฟมันจะพุ่งขึ้นสูง ตามที่เรา ปี๊บสูงขนาดไหนมันจะขึ้นสูงขนาดนั้นนะครับ ก็ดูเอานะครับเนี่ย อันนี้มันพุ่งขึ้นอ่าชั้นที่หนึ่งไปแล้วปี๊บที่หนึ่งไปแล้วขึ้นปี๊บที่สองแล้วครับเดี๋ยว มาดูครับว่ามันจะขึ้นถึงปี๊บที่สอง ไหม เนี่ยครับควัน มันก็จะช่วยดักควันได้ ได้เยอะเลยนะครับ ถึงจะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็เออ สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะครับ เอาเวลาเผาในที่ชุมชนก็เผาได้นะครับแบบนี้เผาได้ ก็มันติดอยู่ประมาณสักสี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็โอเคนะครับเพราะว่าไฟมันติดเร็ว เตามันติดเร็วขึ้นควันก็หมดเร็วขึ้นนะครับทีนี้ก็ ชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อนนะครับทีนี้ อันนี้คือสามสามใบนะครับทีนี้อันนี้สามใบต่อเป็นสี่ก็ได้นะครับต่อเป็นห้าก็ได้นะครับ เอาปิ๊บ มาต่อห้าใบเลยเดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวผมจะหาปิ๊บมาทำแบบห้าใบเลย มันจะช่วยให้ดักควันได้เยอะ เยอะเลยนะครับเพราะว่าผมลองดูหลายรอบแล้ว สังเกตไหมครับควันจะมันจะไม่ออกตามรูนี้เลยนะครับ ตามรูของปี๊บที่เราเจาะนะครับเห็นไหม มันจะพุ่งขึ้นบนอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าเพราะว่าลมมันจะเข้านี่ลมลมมันจะจะดูดเข้านี่ครับเข้านี่แล้วมันจะขึ้นบน ทำให้ควันขึ้นบนอย่างเดียวเลยครับไม่ไม่ออกมาทาง ทางทางรูด้านข้าง โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะติดไฟ ประมาณ กี่นาที ทะลุทะลุทะลุองศาเดือดแล้วครับ ทะลุสามปี๊บสามใบแล้วนะครับตอนนี้จุดไปได้ประมาณสิบห้านาทีนะครับตอนนี้ สิบห้านาที โอ้ สูงขึ้นไปถึง ทะลุปี๊บสามใบแล้วครับ สวยงาม <laughs> ยอด สิบห้านาทีนะครับสิบห้านาที ไฟแรงมากครับไฟข้างล่างแรงมาก ถือว่าดักควันได้ดีเลยนะครับ ควันมีนะครับตอนล่อเนี่ยยังไงก็ต้องก็ต้องมีนะครับควัน แต่มันก็จะมีแบบเปลวแล้วก็สลับกับควัน ออกมาเป็นช่วงๆ ที่ไม่ใช่หลินหุ้ยนะครับ เปลวสลับควัน พอเปลวออกมาควันก็จะหายนะครับแล้วก็เหลือควันบางๆนะครับ อ่าพอเปลวหลบไปก็ ควันก็จะดำๆออกมาแต่ก็จะขึ้นบนหมดนะครับถ้าทำ ปิ๊บแบบดักควันแบบ แบบคอนโดแบบนี้นะครับ สี่ใบนะครับสี่ใบห้าใบโอเคเลยอันนี้สามใบก็ยังยังน้อยไปสี่ใบห้าใบนี่เผาในชุมชนได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะพุ่งขึ้นบนเลยครับมัน มันจะ มันจะไม่ลงล่าง เนี่ยครับดูมัน ขนาดนี้นะครับผมว่า ผมว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มติดแล้วครับ <laughs> เตาเริ่มติดแล้วเมื่อกี้ได้สิบห้านาทีนะครับเนี่ย ดูนะครับมาดูมาดูความแรงมัน ฟังเสียงนะครับ ไม่ต้องใช้พัดลมนะครับไม่ต้องใช้พัดลมไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น ไปเผาตามสวนเรือกสวนไรนาตามป่าตามเขาอะไรได้หมดเลยนะครับ แบบเนี้ย สะดวกมาก แล้วถ้ามันติดเร็วถ้ามันติดเร็วแบบนี้นะครับ เผายังไงก็ขยันเผานะคนเราแต่ถ้ามันติดช้ามัน มันก็ขี้เกียจนะคน เผาแล้วไม่ติดสักทีซึ่งตอนนี้ก็ มีสูตรแล้วก็ เผากันเลย ตอนนี้ผมก็ คิดว่าจบแล้วสูตรนี้ อ่าทีนี้เดี๋ยวจะบอก อันนี้ไฟข้างไฟข้างหลังเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มไม่มีแล้วครับเพราะว่าเพราะว่าผ้ามันไหม้หมดแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ หาเหล็กมาเคลียร์ๆนะครับ เคลียร์ๆให้มันไหม้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็น้ำมันก็ อย่าลืมนะครับ แต่ถ้ามีกล่องน้ำมันมีมีกระปุกน้ำมันก็ ก็หยอดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมจะอาศัยเติมเอา เพราะว่ามันจะได้อารมณ์ อันนี้คือผมเทหมดกระป๋องนี้แล้วนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดหก นะครับประมาณประมาณครึ่งลิตรนิดๆนะครับครึ่งลิตรกว่า ครึ่งลิตรกว่านะครับ ก็ ถ้ามันยังไม่ติดก็ก็ไม่ได้มันก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับเพราะว่า จุดเตาครึ่งลิตรติดนี่ก็ ไม่ใช่แล้วครับมันมันเร็วเกิน เนี่ยครับ พอเทน้ำมันไปปุ๊บมันจะพุบปุ๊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 บเลย แรงยิ่งกว่าใช้พัดลมอีกนะผมบอกให้ <laughs> เนี่ยครับ หมดปัญหาเลยครับไปเผาตาม ป่าเขาเรือกสวนไรนาที่ไฟไม่ถึงนะครับ ไม่ต้องไปคีบแบตไม่ต้องไปอะแดปเตอร์อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ จบเลยครับสูตรนี้ดูครับดูดูข้างบนครับดูข้างบน ดูครับดู ดูครับ นี่ ดูครับดู เนี่ยผมถอยมาให้เห็นแบบเต็มๆเนี่ยครับ ทะลุปิ๊บสามใบแล้วครับสี่ใบก็ยังไม่เหลือครับเนี่ยถ้าสี่ใบก็ทะลุเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้ตอนล่อนะครับตอนล่อนะครับตอนล่อควันไม่มีแล้วนะครับเห็นไหม ถ้าไฟเยอะขนาดนี้ควันก็ไม่มีนะครับ ถ้าไฟแบบมันมันพุ่งขนาดนี้นี่ ถึงจะเป็นตอนล่อก็ควันก็แทบไม่มีนะครับมันจะจะบางๆนะครับควันจะบางๆ แทบไม่มีเลยครับมีแต่เปลวอย่างเดียวเลย อันนี้คือตอนล่อนะครับไฟยังไม่ติดนะครับคือเตายังไม่ติดนะ อันเนี้ยเตายังไม่ติดแต่ว่าควันไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเปลวมันเยอะ มันให้เปลวไฟที่เยอะมาก ควันก็เลยโดนเผาไปกับเปลวไฟนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเมื่อไฟ ในกล่องนี้เริ่มเบาลงเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่า ว่าเตามันมันเริ่มติดหรือยังเพราะว่าเสียงเสียงมันมันคล้ายๆแล้วครับ เสียงมันคล้ายๆว่าเตาจะติดแต่ว่าผมมองมองไม่เห็น เพราะว่าไฟมันติดอยู่ มันติดเลยนะครับนั่นอ่ะมันเริ่มติดแล้วนะครับ อ่าถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็จะเห็น มันพุ่งลงแล้วครับไฟมันพุ่งลงแล้วอันนี้คือเริ่มติดแล้วครับ อันนี้ได้ประมาณประมาณไม่ถึงสามสิบนาทีนะครับเนี่ย สามสิบนาทีเอาเป็นว่าเดี๋ยว ให้ไฟในกล่อง ให้ไฟในกล่องน้ำมันเออในเออในกล่องจุดน้ำมันนี้มัน มันดับไปเอง โดยที่ผมจะไม่เติมอีกนะครับเดี๋ยวจะดูว่าไฟที่มันติดเองมันจะอยู่ไหมมันจะติดอยู่ไหมแก๊สมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมสมบูรณ์แบบไหม คือว่าถ้ามันยังยังไม่สมบูรณ์แบบก็ก็เติมก็เติมเติมน้ำมันเข้าไปล่ออีกหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันติดแล้วแต่ยังเป็น step แรกอยู่นะผม ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ มันติดแล้วนะครับมันติดแล้วเนี่ย แต่ยังเป็น step แรกอยู่ผมผมไม่แน่ใจนะ ว่า เมื่อไฟในกล่องนี้มันดับ ตอนนี้มันก็ดับ ตอนนี้มันก็จะดับหมดแล้วนะครับ มันเหลืออยู่ติดผ้าอยู่นิดเดียวนะครับตอนนี้ มันมีแต่ไฟที่ติดจากเตานะครับนั่นนะ นั่นนะ ที่มันพุ่งออกมานะครับพุ่งลงมา แต่ต้องดูก่อนว่า มันจะติด เลยไหมติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมโดยที่ว่ามันจะไม่ดับอีก ถ้ามันดับอีกก็แปลว่า ต้องล่อต่อนิดหน่อย โอเคนะครับอันนี้อันนี้คือ อันนี้คือไฟในกล่องนี้ดับหมดแล้วนะครับ ไฟในกล่องน้ำมันนะครับ โดยผมใช้น้ำมันไปประมาณครึ่งลิตร ศูนย์จุดหก นะครับครึ่งลิตรนิดๆ ศูนย์จุดหก ไฟติดแล้วไฟติดแล้ว เดี๋ยวประมาณ สัก ถ้ามันติดไปอย่างนี้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมจะจะดึงกล่องน้ำมัน ถอยออกมาดูนะครับว่า ไฟมันยังจะติดอยู่ไหม ถ้าไฟมันยังติดอยู่ก็แปลว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสามารถที่จะ เดินไปไหนก็ได้เลยทีนี้ อันนี้น่าจะประมาณสักยี่สิบกว่านาทีนะครับ ไม่ถึงสามสิบนาทีครับอันนี้เตาติดละเตาติดละ จบเลยครับ สูตรนี้จบเลย เอาไปทำใช้กันครับเอาไปทำใช้ ทำแต่กล่องน้ำมันนี้ก็สุดยอดแล้วครับไม่ต้องไปใช้เตาจรวดอะไรที่ว่าราคา สองพัน สามพัน เตาจรวด เห็นก็เห็นเขาวางขายเห็นเขาลงขายมันมีแต่สองพันกว่านะครับไม่ใช่ถูกนะครับเตาจรวดเกะกะด้วยครับ เกะกะ เจอกล่องน้ำมันของผมตัวนี้เข้าไปจบเลย พัดลมไม่ต้องใช้ จรวดก็ไม่ต้องใช้อพอลโลอะไรก็ไม่ต้องใช้ทั้งสิ้น ลักษณะคือติดไฟแล้วนะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวมาดูในชั่วโมง ในช่วงหนึ่งชั่วโมงนะครับว่า เตามันยังติดอยู่ไหมถ้ามันยังติดอยู่ก็ แปลว่าเตามันติดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว สามารถไปทำธุระนู่นนี่นั่นได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ประมาณ เตาติดไปได้ประมาณ เกือบชั่วโมงเลยนะครับ สรุปแล้วก็คือ อ่ามันเริ่ม มีแก๊ส แล้วก็ติดไฟ ติดไฟเองตั้งแต่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ แต่ เป็นการติดใน step แรกนะครับ เราต้องล่อไปอีกนะครับล่อล่อให้ให้ถึงชั่วโมงนะครับ อ่าล่อให้ถึงชั่วโมง อ่าเพราะว่าถ้า ถ้ามันติดประมาณ สามสิบสี่สิบนาทีแรก แล้วเราไม่ล่อต่อมันจะดับนะครับ มัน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 ติดสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะดับเอง เพราะฉะนั้น มันเป็นการติด step แรก เราต้องล่อไปให้ถึงชั่วโมงนะครับ ล่อให้ถึงชั่วโมงแล้วก็ อ่าสุดท้ายแล้วก็คือ ถ้าถึงชั่วโมงแล้วก็คือไม่ต้องเมื่อเตาติดแล้วก็ปล่อยได้เลยครับ แต่มันเริ่มติดตั้งแต่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ อ่าสี่สิบนาที ถ้าเราปล่อยประมาณห้าสิบนาทีมันจะดับ อ่าอันนี้ผมเจอมาวันนี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็มามาจุดไฟล่อต่อ มาใส่น้ำมันอีกนิดหนึ่ง ล่อไปอีก ให้มันครบชั่วโมง สรุปแล้วก็หมดน้ำมันไปประมาณ หนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตร ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณหนึ่งลิตร แล้วก็มันจะติด เตาจะติดตัวของมันเองไปอีกประมาณ ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะครับถ้าติด ถ้าติดต่ำกว่าสองชั่วโมงถ้าติดประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วดับเนี่ยดับดับนี่ไม่ไม่ใช่นะครับสุกไม่สุกสุกไม่หมดแน่นอนนะครับแบบนั้น มั่นใจได้เลยว่าไม่สุกแน่นอนสุกไม่หมดหมายถึงว่ามันจะเหลือประมาณสามสิบ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งนะครับ มันจะต้องประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงนี้ก็คืออย่างต่ำนะครับมันจะต้องมีสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงนะครับมันจะดับประมาณ ไฟจะค่อยลดประมาณสองชั่วโมงครึ่งจะค่อยๆลดแล้วก็ไปดับที่ ชั่วโมงที่สามนะครับชั่วโมงที่สามแล้วก็จะดับดับเอง ดับไปเลยซึ่งตอนนี้ก็ได้มันติดตัวเองมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ก็เริ่มจุดตั้งแต่ หกโมงสิบนาทีนะครับเดี๋ยว ผมจะ ผมจะนั่ง เล่นรอดูจนเตามันดับนะครับ แล้วจะรวมรวมเวลามาดูว่าตั้งแต่เริ่มจุดจนเตาดับมันใช้เวลากี่ชั่วโมงโอเคนะครับเดี๋ยว ตอนเช้าจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็ เช้านะครับ ประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูครับ พอดีผมเปิด อ่า ปลดล็อกออกไปแล้วนะครับ อันนี้ จะมาเปิดให้ดู เพื่อนๆดูพร้อมกัน เนี่ยครับ มันจะลดลงไปประมาณนี้ทุกรอบเลยนะครับ คือ เกินข้อหนึ่งเลยนะครับ เกินท่อนหนึ่งเนี่ยครับข้อหนึ่งนี้ และที่เหลือ ในถังนี้ก็จะสุกทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับก็จะประมาณนั้น ก็ประมาณสัก สักสามถุงแดงเนี่ยนะครับ ประมาณนั้น ถุงนั้น สามถุงแดง ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการเผารอบหนึ่ง สุกหมดนะครับ ลักษณะนี้ คือลักษณะถ้ายันถ้ายันแล้วเบาๆอย่างนี้ก็โอเคนะครับเพราะว่าถ้าตอนใส่ ใส่เต็มใส่ไม้เต็มนี่ ไม่สามารถยันมือเดียวอย่างนี้ได้นะครับหนักมาก โอเคนะครับ เนี่ยครับระบบเป็นอย่างนี้ นี่คือท่อแก๊สนะครับ บางท่านก็ ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ถามมาว่าอ่าแล้วท่อแก๊สมันยังไงอะไรยังไงนี่ครับท่อแก๊ส อันนี้ก็ท่อไฟออก ท่อกระจายความร้อน สุกหมดนะครับ อันนี้เป็นไม้แบบแปรรูป เศษไม้หัวไม้ เนี่ยครับสุกหมด นี่ไม้ติดเปลือกนะครับ ได้เยอะอยู่ครับรอบหนึ่ง โอเค อันนี้คือเปลือกนะครับ เปลือกไม้เฉยๆที่แกะใส่ลงไปให้ดู โอเคนะครับ เดี๋ยว หา ไม้ให้มันได้ อีกสัก เตาหนึ่งเดี๋ยวจะเผาให้ดูครับ ตอนนี้ไม้หมดแล้วครับเหลือแต่เปลือก ซึ่งเป็นเปลือกที่ เปลือกสะเดานะครับเวลาเผาเป็นถ่านแล้วจะไม่ค่อยดีนะ มันจะเบา จะ ฟูฟู เป็นถ่านไม่ค่อยดีก็เลย ไม่อยากใส่ลงไปมันจะกินเนื้อเนื้อที่ในถัง โอเคนะครับเดี๋ยวยังไง จะเผาให้ดูอีกนะครับถ้า ว่างๆแล้วก็มีไม้พอที่จะเผาได้ก็จะบอกให้ดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ